คือโบเชื่อแล้วว่าร้านเนี้ยเป็นขวัญใจของชาวปทุมจริงๆ ร้านอาหารญี่ปุ่นราคาน่ารักที่ตอนนี้เขามีอาหารสไตล์อเมริกันมาเพิ่มแล้ว SUSUMI cafe & restaurant คือโบมาถึงประมาณบ่าย 3กะว่าจะหนีผู้คนหน่อยแต่คือโต๊ะเกือบเต็มทุกโต๊ะ คือเข้าใจได้เลยเพราะว่าโบก็มาซ้ำรอบสองเหมือนกันเพราะเห็นเขาเปิดตัวเมนูใหม่อันนี้เบอร์เกอร์ลาวา อันเนี้ยเขาเสิร์ฟมาเป็นกระทะร้อนนะแต่เศร้านิดนึงโบวางถ่ายรูปหน้าไปหน่อยน้องก็ได้อาจจะเยอะไม่มากแล้วให้ดูไส้ตุ้มอย่างเงี้ยคือควรค่ากับการสั่งนะเว้ย ส่วนซูชิโรเนี่ยเราก็เพิ่มลาวาเข้าไปได้ด้วย มาที่หมวดสเต็กกันบ้างวันนี้โบสั่งมาเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวรสชาติแบบเข้มข้นเลยแล้วตุ๋นมาเปื่อยมาก
เฮ้ยนุ่มมาก
ตอนแรกว่าว้าวแล้วแต่มาเจอขาหมูเยอรมันก่อน
เนื้อด้านในหนาแต่ว่านุ่มเลย อันนี้คือโบชอบมาก
กินคนเดียวกรอบทั้งโซเชียล
ส่วนสเต็กเนื้อจานเนี้ยของโปรดคุณปอปอเลยต้องให้ชาวเนื้อ lover เขาลองหน่อย
หอมเนื้อ
และแกดูความผักความมันฝรั่งทอดแบบนี้คือใช่กลับมาที่หมวดอาหารญี่ปุ่นกันบ้าง แซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นอันเนี้ยบอกว่ารสชาติจะหนักไปทางน้ำดองนิดนึงแต่ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาคือแซ่บเราได้ซาซิมิรวมจานนี้มาคือนางยิ้มปริ่มเลยนะ นี่มัน all star รวมมิตรของดีทั้งนั้นเลย จริงๆโบแนะนำให้กินอันนี้เป็นเมนูแรกนะทุกคนจะได้ลิ้มรสความหวานของปลาได้แบบเต็มที่ คือน้องสดมากแล้วความยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้แต่ราคาน่ารัก อีกอย่างที่พูดไปจะหาว่าอวยโบว่าร้านเนี้ยเปิดลายน้ำปั่นแยกออกมาได้เลย ทุกคนคือมะพร้าวปั่นโฟมมัทฉะอันเนี้ยเอาไป100 คะแนนปิดท้ายด้วยเมนูของหวานก็ไม่น้อยหน้ากันเลยไอศครีมชาเขียวแบบเข้มข้นและพุดดิ้งเด้งดึงแบบอร่อย เมนูนี้คือทุกอย่างลงตัวไปหมด ส่วนตัวเนี้ยเป็นไดฟุกุครีมชีสก็จะได้ความเปรี้ยวๆหนึบๆพิกัดร้านเนี้ยจะอยู่ซอยหลังที่ว่าการอำเภอลาดหลุมแก้ว ร้านเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มมาตามกันเลย